สวัสดีครับ ผมช่างสิงห์เมืองมะขามหวานนะครับ วันนี้เรามา test นะครับ มีด คัตติ้งนะครับ เป็นคัตติ้ง by สิบสองนิ้วครับ สันเจ็ดมิลนะครับ ด้ามเจ็ดนิ้วครับ เกือบเกือบเจ็ดนิ้วครับ ขัดผิวซาตินนะครับคม เดี๋ยวเรามาลอง test กับ ลำไผ่ดูนะครับ ลำไผ่แห้ง งานด้ามสนิทนะครับ เดี๋ยวเช็คคมก่อนฟันนะครับ ประมาณนี้นะครับคม ลำไผ่ครับ หนาๆแห้งๆเลย อันนี้กินลำนะครับ หวานๆเลยนะครับ กินลำ หนานะครับ ลำใหญ่ลำหนา คุมยัง เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเสียหาย เดี๋ยวมาลองเทส ว่าจะรักษาคุมเหมือนเดิมไหมฮะ จุดนี้นะครับที่ฟัน ยังหวานเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจสั่งทำได้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง ไม่มีฝักนะครับ เล่มนี้เป็นงานสั่งทำ งานไม่มีในสต็อกนะครับ ต้องสั่งทำอย่างเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม